สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอแนะนำคลาสเรียนของผมนะครับ ผมอาจารย์โอ่ง Anant.V vachiravuthichai ผู้ก่อตั้ง Tangram Strategic Consultant นะครับ เราก็เป็นหน่วยงานที่ปรึกษาที่ช่วยพัฒนาธุรกิจให้กับ SME นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงคลาสเรียนออนไลน์ของผมนะครับ ที่จะนำเสนอก็คือในชื่อว่า 12 Topics for International Trade นะครับ หรือ 12 ข้อต้องรู้ ที่มากกว่าการนำเข้าและส่งออก ชื่อภาษาอังกฤษกับไทยอาจจะไม่ตรงกัน แต่ก็มีความหมายครับว่าภาษาอังกฤษนี่ตรง แต่ภาษาไทยต้องขยายความ เพราะจากประสบการณ์ในการเป็นที่ปรึกษาแล้วเราก็ผมก็มีคลาสที่ผมสอนอยู่นะครับในเรื่อง business model เรื่องของจัดซื้อเรื่องของ Internationaltrade เนี่ยนะครับ ผมพบว่า เมื่อผู้คนสนใจอยากจะทำเรื่องนำเข้าส่งออก ก็จะไปคุยกับบริษัทชิปปิ้งใช่ไหมครับ ก็ไม่ผิด แต่มันก็ไม่ใช่วิธีที่สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่า กระบวนการนำเข้าและส่งออกมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจระหว่างประเทศเท่านั้น นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าทำถึงจุดหนึ่งแล้วเรายังไม่เข้าใจภาพรวมให้ดีทั้งหมด อาจจะทำให้เกิดปัญหาไม่ติดขัดในการทำงานได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดในตอนท้ายว่า สิ่งที่เราจะต้องรู้เนี่ยคืออะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเพื่อไม่เสียเวลาผมอยากจะพูดว่าคลาสเนี้ย เหมาะสำหรับใครบ้าง ดีกว่าไหมครับ จะได้ไม่เสียเวลา ครับ เหมาะสำหรับใครบ้าง ผมแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือผู้คนทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ที่อยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันแล้ว แต่ไม่ใช่ค้าขายในเมืองไทยนะครับ อยากจะเอาสินค้าของไทยนี่แหละ ผักผลไม้สมุนไพรโอท็อปสินค้าอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้ ส่งออกไปต่างประเทศนะครับ จะไปจีนไปยุโรป ไปในเอเชียด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็มาเรียนรู้ได้ครับ เราจะให้ข้อมูลทั้งหมด หรือท่านอาจจะเป็นคนที่อยากจะนำสินค้าเข้ามาขาย อาจจะเอาสินค้าจากในอาเซียนด้วยกันจากจีนนะเกาหลีญี่ปุ่น cosmetic หรือเครื่องไฟฟ้าก็เอา เข้ามาขายได้ครับ ก็มาเรียนรู้กันนะครับนะในกลุ่มนี้ก็จะ ช่วยให้กับเกิดธุรกิจได้ กลุ่มที่2ครับก็จะเป็น เจ้าหน้าที่ในองค์กรธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ถ้าจะเป็นฝ่ายจัดซื้อฝ่ายขายนะครับ ที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้มาเป็นฝ่ายจัดซื้อต่างประเทศ หรือฝ่ายขายต่างประเทศนะครับ ก็เป็นการ ทำให้สามารถโปรโมทในตำแหน่งที่สูงขึ้นไปได้ หรือจะย้ายบริษัทเพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ได้ถูกไหมครับ และกลุ่มสุดท้ายก็กลุ่มที่ 3 ก็คือผู้บริหารในองค์กรที่จะต้องมาดูแลเรื่องงานจัดซื้อหรืองาน ขาย แน่นอนครับมันมีไฟบังคับที่คุณจะต้องรู้เรื่องของ international ในการจัดซื้อหรือการขายด้วย ลำพังทักษะในการบริหารอย่างเดียวคงไม่พอนะครับ โอเค ทั้ง 3 กลุ่มนี้นะครับมาเรียนได้เหมาะมาก นะครับโอเค ตอนนี้ผมจะมาเล่าว่า มาลงเรียนแล้วจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง นะครับ โอเค ผมใช้ประสบการณ์ 20 กว่าปีในตำแหน่งของ Procurement นะครับ ซึ่งทำงานควบคู่กับฝ่ายขายก็เหมือนโลจิสติกนะครับ ดูตั้งแต่เข้ายันออกโรงงานเลย เพราะฉะนั้นผมจะเข้าใจกระบวนการทั้งหมดรู้เรื่องต้นทุน BOI อะไรทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็เลยรู้เท่ากับฝ่ายขายนะครับ นั่นก็ทำให้ผมใช้ประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยกลั่นกรองมาเป็น 12 หัวข้อต้องรู้ นะครับ โอเค เราจะไม่พูดเป็นข้อ มันจะพูดเรื่องเป็นกลุ่มของ Activity เลยนะครับ เมื่อคุณเริ่มต้นทำธุรกิจ คุณ อยากจะส่งออกนำเข้า ต้องรู้เรื่องของ สิทธิประโยชน์ที่คุณได้รับก่อนนะครับ เพราะว่าการได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องการนำเข้าส่งออกเนี่ยมันจะมีที่เขาเรียกว่า FTA อะไรพวกนี้นะครับ Form A Form B มันคืออะไรพวกนี้นะครับ นั่นนะครับ มันคือแต้มต่อทางธุรกิจนะครับ ถ้าเราไม่รู้เนี่ย เราก็เสียโอกาส อย่าลืมนะครับ ภาษี 30% กับ0เนี่ย มันต่างกันเยอะขนาดนี้คุณค้าแข่งกับเขาไม่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้ นะครับ ถัดมาผมจะ พูดถึงเรื่องของ exchange rate ค้าขายไปเนี่ย ค่าเงินเปลี่ยนไปเนี่ยขาดทุนได้นะครับ ถ้าไม่รู้เลย ว่าจะควบคุมยังไง เสร็จ เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำข้อตกลงการค้ากันแหละ จะ small lot sample big lot เฮ้ย จะตกลงกันยังไงวะ เห็นไหมกระบวนการการค้า ถัดมาเมื่อคุณจบเรื่องข้อตกลงเสร็จคุณจะผลิตยังไงอะ ส่งมอบยังไงอะ packing ยังไงอะ เห็นไหมครับ insurance ยังไงล่ะ โอ้โห มันมีเข้ามาอีกเป็นทอดๆเลย หลังจากนั้นเนี่ยผมจะต้องพาไปรู้จักเรื่องของ international formality คือเป็น มาตรฐานโลกที่เขาทำกัน เวลามันเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมีหอการค้าโลก เขาเป็นผู้กำหนดขึ้นที่เราเรียกกันว่า Incoterm ตอนนี้ก็เวอร์ชัน 2020 แล้ว บางคนยังใช้เมื่อ 10 ปีเวอร์ชันอยู่เลย ก็ไม่ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นไม่พอต้องรู้เรื่องของ payment ด้วย ไม่ว่าโลกเราจะจ่ายกันด้วยมือถือนะจ่ายเงินกันด้วยมือถือนะครับ แต่ถ้าคุณค้าขายระดับแสนระดับล้านคุณไม่รู้เรื่อง LC เนี่ย มันก็ทำธุรกิจลำบากแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายว่ามี LC อย่างเดียวที่เราจะใช้ในการทำ payment อย่างอื่นก็ต้องมีอีกก็ต้องรู้กันนะครับ โอเค มาถึง อีกขั้นหนึ่งก็คือว่าผมจะพาไปรู้จักหน่วยงานที่คุณจะต้องรู้จักเขา ติดต่อเขาเพื่อการนำเข้าและส่งออก ถูกไหมครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็น session ท้ายๆ ผมจะพูดถึงเรื่องของ case study และประสบการณ์ที่ผมจะถ่ายทอดจาก 20 ปีกว่าปีของผมเนี่ยถ่ายทอดให้ผู้มาเรียนนะครับ จะได้ไม่ต้องมาลองผิดลองถูกแบบผมนะครับ อย่าให้ความผิดพลาดเพียงหนึ่งครั้งนะครับ เกิดขึ้นนะครับ แต่คุณต้องขายของกี่ครั้งถึงจะมา cover ความสูญเสียเพียงหนึ่งครั้งแล้วนะครับ มาเรียนรู้ทั้งหมดจากคลาสนี้ดีกว่าครับ โอเค อันสุดท้ายผมจะพาไป Go International นะครับ ไปเรียนรู้ว่าจะทำธุรกิจต่างประเทศยังไง จากประสบการณ์ที่เคยส่งออกไปอเมริกาใต้ ไปแอฟริกา แม้แต่ตัวผมเองก็ไปทำติดต่อธุรกิจที่มาเลเซีย ญี่ปุ่น เกาหลี จีนมาก่อนนะครับ ก็จะถ่ายทอดให้คุณฟังนะครับ ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคลาสที่ช่วยคุณทำธุรกิจอย่างมืออาชีพได้นะครับ เอาไปวางระบบให้กับองค์กรท่านได้นะครับ เอาไปเป็นรูปแบบที่ท่านจะเริ่มต้นธุรกิจได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำคลาสเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันนะครับในคลาสเรียนของผมนะครับ สวัสดีครับ